ไม่กวาดว่างนะ เอาไหม
อ๋อ ไม้กวาดว่างใช่ไหมคะ
นี่นะคะก็
นะคะวันนี้น่ารักมากนะคะ น้องนิตยานะคะนำโดยนะคะผู้ใหญ่ปานนะคะเนี่ยค่ะ
มา นะคะ <coughs>
นู่นนะคะคนเสื้อเหลืองอยู่ข้างหลังนู่นนะคะนู่นนะคะ นี่นะคะน้องนิตยานี่นะคะน่ารักมากนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอนุวัต 01 Channel นะ
Fishing Day วันนี้เนาะนะคะ
อนุวัต
น่ารักเหมือนพี่แอนเลย
01 นะคะนี่
นะขอบคุณมากเลยค่ะ
อันนี้ก็
พี่แอนสวยวันสวยคืนไปทำอะไรมา
ชาวบ้านนะคะ
อ๋อ
มาช่วยกันนะคะล้างพื้นก่อนนะคะ
เคล็ดลับนะคะบอกได้ค่ะบอกได้
ที่จะเตรียมประดับ
แอบดูอยู่นะเช้าๆน่ะ
เคล็ดลับบอกได้นะคะ
แอบดูอยู่นะไลฟ์สดตอนเช้าๆอ่ะ
โอ้ยทำไมต้องแอบดูด้วย
เอ้า
ดู
เริ่ม
พี่สาว
เลย
กางเต็นท์แล้ว
ดูพี่แอน
แน
นะคะ
่
พอล้างพื้นเสร็จนะคะ
นะคะ นี่นะคะ FC นะ ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เริ่มกางเต็นท์ต่อนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณนะคะป้าสมศรีตอนนี้เต็นท์ของบ้านจำปามาแล้วนะคะ
เอากดถ่ายให้เด้อนี่นะ
เต็นท์ของบ้านจำปา
กดถ่ายได้บัดนี้นะ
นะวันนี้ก็ขอบคุณนะคะป้า
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพี่นิตยา Channel
น้องๆนะคะจากน้องนิดนะคะ น้องนี่น้องนิด เดี๋ยว เขาเรียกว่าหิวข้าวก็มี
นี่ก็เตรียมกางเต็นท์นะคะ เอาเต็นท์มาลงผู้ใหญ่บ้าน
ปุ๊ไปปุ๊
ไปไหน
นั่นไง
ไปไหน
เต็นท์จำปามา
ล้างปุ๊บแห้งปั๊บทำความสะอาด กางเต็นท์แล้ว อันที่ไอ้ปิดทั้งเทิงเนื้อน้ำย่างออกไป
ข้างบน
มันจะอยู่ของฉัน
ไม่ต้องห่วงนะปุ๊ ไม่ต้องห่วง
ดูแลเหมือนบ้านตัวเอง
ไม่ใช่ ไม่ได้ห่วงนะที่ได้ฉีดค่าน้ำหนูรับรอง
<laughs> ไม่เป็นไร
อันนี้เราเอาไว้ตรงนี้ได้ไหมเรื่องเราจะเอาไปทิ้งที่อื่น
มันน้อยๆนะก็ใส่โคนต้นไม้ไปเลย
ไปต้นไม้เหรอ
เดี๋ยวเราจะเก็บโต๊ะพวกนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรอยู่นะคะ นี่
พี่ว่ามันจะได้เปลี่ยนนะผ้านี้นะเอาออกเลยเนาะ
เปลี่ยน เอาออกเลยก็ได้ หรือเอาผ้าออกเลย เอาผ้าออกเลยจะได้ไปซักไปอะไรก็ได้ เดี๋ยวจะไปเอาผ้าอื่นมาเปลี่ยน เดี๋ยวไปเอาผ้าออกมา เลือกเลยพี่นิด
ได้เดี๋ยวพี่ล้างพื้นเสร็จก่อน
จ้า ขอบคุณค่ะ
จะได้สวย
มาแล้ว มาแล้ว นี่นะคะ นี่ก็เป็นทีมของผู้ใหญ่บ้านจำปานะคะ ก็มา เตรียมลงเต็นท์แล้วนะคะ
ออกนะรถอ่ะไม่ออกออกไม่ได้นะ รถนี่แหละไฟอะไรเขาเนี่ยรถอะไร
ไหน
มาใครอยาก
ไหนรถไหน
รถ
ไม่ไปทางนู้นได้พี่นู่น
โอ้
ออกนู้นได้ไม่เป็นไร
คือที่
อ้าว
เสือจะกลางตรงไหนเต็นท์บอกก็ได้
อีกแล้วนะเสือแล้ว ย่าเสือเป็นหนึ่งคนเดียวในนาเนาะ เออเสือยืนไม่ได้นะ เอ๊ะพวกเราก็ช่วยยกได้นี่เดี๋ยวไปเอาขาตั้งกล้องก่อน
1 2 3 4 5 6 7อันนั้นน้ำพะเลอะเอาน้ำซาเขียวคะ ผู้ใหญ่นะ
ชาเขียวป่ะ ชาเขียวก็น้องกาแฟหมดนะ
น้องกาแฟ
กิน6 ทุ่มก็ยังไม่อยากนอน
ทั้งหมดกาแฟทั้งหมดบอกคะ
ครับ
ถ้างั้นก็จะครบ10 หลัง
ช่วยกันนะคะ
พอดีคุณละคำเขา
ตายสอง
ทำบุญได้ตายไปแล้ว ทำบุญนั่นแหละครับไปหกหลัง
เต็นท์อสมอยู่ไหนเต็นท์อสมไว้ตรงไหน ไว้ในโน่นดีกว่าโน่น ใช่ นั่นแหละหน้าสวนนี่สวนมาม
เป็นใครนะ เป็นใครอะพี่วัด
อสม
หน้าห้องน้ำ
นวดแผนไทย นี่แถวนี้แหละนี่
อ๋อนี่ไง
เดี๋ยวยกของเมื่อยแล้วเดี๋ยววันงานมานวดนะครับ เพราะว่า เขา มาเปิดบูธนวดด้วย
นวดด้วยเหรอ
ครับ
โอ้ยเจ็บแล้วครับ
เอา
ห้องตัวเองนั่นน่ะ
เลื่อนรถเลื่อนรถ
เลื่อนรถเลื่อนรถนี่นะคะ จุดที่จะวางเต็นท์นะคะ หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว นี่
โอ้มีเก้าอี้
กลางเลยก็ได้
ขับเองด้วยนะ
กลางเลยก็ได้
เอาแล้วนั่นจะไปเอาอยู่
อ่า
แล้วแต่มันจะมีเกะกะ
นี่เรียค่านี่ผม
มันจะมีเกะกะอ่อนอยู่ มีกองเลย
สบายดีกันทุกคนอยู่ว่า
สบายดีจ้
สบายดีค่ะ
ไม่ได้เข้ามา
า
ตรวจเยี่ยม
<chuckles>
แค่ถามนี่ก็ชื่นใจค่ะ
มาตรวจเยี่ยมบ่อยๆน้อย
แค่ผู้ใหญ่ถามนี่ก็ชื่นใจมากเลยนะคะ
ผ่านไปผ่านมา ไม่แวะเลยครับ
วันนี้อัปเดตกางเต็นท์นะคะสองจุดสอง
มาฝั่งนี้เอาเนาะ
ที่ โรงช้างใหญ่มาก
เราให้เขายกไปไว้ทาง
เดี๋ยวเขามีมาอีก
ซ้ายมือไม่
กินน้ำก่อนนะครับนั่งกินน้ำกินข้าวก่อนกันได้นะครับข้าวเยอะมากเลยวันนี้
ครับเดี๋ยวผมจะกางเต็นท์รอไปแล้วก็จะเอา
<coughs> นี่นะคะก็เป็นผู้นำผู้ใหญ่บ้านนะคะ พร้อมลูกบ้านเนาะมาเตรียมกางเต็นท์นะคะนี่ก็เป็นบ้านจำปานะคะที่มา บ้านจำปากับบ้านสรศรีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะเตรียมเต็นท์โรงทานนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะเหมือนปีที่แล้ว คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะรับชมคลิปไม่ข้ามด่านนะคะ สวัสดีค่ะ